สวัสดีครับพี่น้องชาวยูทูบเสมอกันเดิมครับผม อ๋อได้ยินข่าวว่ายูทูบเบอร์ทั้งหลายแหละทุกท่านนะฮะ เกี่ยวส่งการเจอกันกับผม เอาผมดีเจเวฟครับเชิบเชิบฮะ นี่ก็บรรยากาศยามยามเย็นครับผม นี่นะครับ พี่น้องบรรยากาศ ยามแรงครับพี่น้อง
คุณย่าเป็นคนปรุงเองนะครับ
อืมสองช่องวิว งานงั้น นี่ สต็อปเนี่ยเห็ด สวัสดีครับพี่น้องชาวยูทูบช่องนี้กันดูครับผม ไอซีดูสองผมครับสองช่องครับ นะครับ เอาเนี่ย มาตัดเอา ตัดตัดต่อ สวัสดีครับพี่น้องชาวยูทูบนะฮะ บรรยากาศยามเย็นครับผม หกโมงแรงครับ เนี่ยคือบรรยากาศที่ ชุ่มชื่นนะครับ ของช่องอันนี้ พักชมช่องครับ นี่ครับผมบรรยากาศยามเย็นครับ บรรยากาศยามแรงครับผม นี่ครับ บรรยากาศยามแรง สองคลิปโหลดเนาะ ก็เรื่องศีรษะกันก่อน นี่ครับ บรรยากาศสองมุมเหี่ยวครับ แล้วก็ยามเย็น ยามเย็นแล้วคลิปนี้สต็อปไว้พี่น้อง ก็เห็นแต่เมื่อไหร่ เห็นแต่เมื่อไหร่ โอ้ยชื่อ เอ๊ะจำไว้ เห็นจำไม่ได้คิดบ่ ของคิดว่าแซ่บ พี่น้องบรรยากาศครับ บรรยากาศหกโมงครับ บรรยากาศหกโมงครับ บรรยากาศยามแลงครับพี่น้องครับ บรรยากาศยามแลงครับผม โอ้ มันก็สิไม่กูเลยบักกันน้อย นี่ก็สิมันทำไม โอ้ แล้วก็สิ โอ้แปดเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็เรียกก็สิพิงนะครับผมก็จะกดเกิดไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ช่องยูทูบกันด้วยนะครับผม วันนี้ทางก็ต้องออกกระโดด กกระโดดเนาะสูง บรรยากาศยามเย็นครับบรรยากาศยามเย็น โอ้ดู โอ้ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ